โหลโหลสวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้กับช่องพี่เขื่อนtg นะครับ วันนี้นะครับเราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับ กับคอนเทนต์ Bus Simulator Ultimate นะครับ ที่หายหน้ากันไปนานเลยนะครับนะฮะตอนนี้ครับฉลองโทรศัพท์ใหม่ครับ ผมก็เลยโหลดมาเล่นใหม่ซะเลยนะครับ รหัสเก่ายังอยู่นะครับ แต่ผมจะโหลดรหัสใหม่นะครับ เพื่อมาสอนทุกคนตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยมีตังค์มากๆเลยมากๆเลยได้ยังไงนะครับนะโอเคครับ วิธีการ login นะครับ ก็กด Create Company เลยครับ หรือไม่ผมมีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ถ้าผมมีบัญชีอยู่แล้วเนี่ยผมก็กดที่คำว่า Cloud ได้นะครับนะครับแต่ผมจะมาสร้างรหัสใหม่ให้ทุกคนดูนะครับ กดที่ Create ครับ นี่นะครับ ก็จะเข้าหน้าเกมเลยนะครับผม ไม่คิดถึงจังเลยเกมนี้นะฮะ ผมมีผู้ติดตามเยอะได้เพราะเกมนี้เลยนะครับ แม่ โอ้ยครับ ให้เราเลือกหน้าโปรไฟล์นะครับ เอาอะไรดีนะผมก็เอาผู้ชายแล้วกัน ไอ้บ่าวนี้แล้วกัน ไอ้เก แล้วก็ company logo นะฮะ ก็ ตัวเคแล้วกันนะครับเขื่อนtg นะฮะ แล้วก็สามารถอัปโหลดโปรไฟล์ได้นะครับ นี่ แต่ว่าผมเอารูปในเกมดีกว่านะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเลยครับ ผมตั้งชื่อว่า ตั้งภาษาไทยก็ได้ไหม ได้นะ KHAUN ครับ AUNTG เขื่อน TG คนขับชื่อ KHUN ให้น้องขับนะฮะ ขุนนะฮะ Create เลยครับ ครับ กด Start เกมเลยครับ โอเคครับ ในเกมนะครับ ก็จะไม่เรา login นะ login ทุกวันครับ จะได้ตังค์เยอะๆนะ แม่ โอ้ยครับนะครับ วิธีการต่อไปนะครับก็คือการเล่นนะครับนะในด่านต่างๆเนาะเราก็ต้องเลือกที่ด่านเลยครับรูตี้นะ นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มีอยู่2เมืองนะครับ ก็คือ ลำปางกับลำพูนนะฮะ ถ้าเราอยากซื้อเมืองเพิ่มนะครับ ก็ไปที่ terminal ได้เลยครับ นี่ครับวันนี้ผมมีประเทศไทยนะ ก็สามารถ unlock ประเทศได้นะครับ ในราคา 30 โกเนาะหรือไม่ถ้าอยาก unlock ทั้งหมดนะครับ ก็250 บาทนะครับนะ ทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็เราสามารถเลือกซื้อเมืองได้นะครับ นี่ ถ้าอยากซื้อทั้งหมดเลยนะครับ ก็สามารถซื้อกับตังค์ได้นะแต่แพงอีตายนะซื้อทองดีกว่าเนาะ โอเคครับแล้วก็ ใครอยากมีตังค์เยอะนะครับก็สามารถจ้างคนขับนะฮะมา จ้างมาขับได้นะฮะ เห็นไหมครับนี่สามารถจ้างได้เนาะ จะมีราคาต่างๆนะฮะให้เราจ่ายนะผมก็จ้างไปก่อน1คนครับนะ ยิ่งคนไหนดาวมากนะครับคนนั้นก็จะยิ่งขับได้ดีนะฮะจะได้ตังค์มากนะฮะ แล้วก็ ออนไลน์ก็สามารถเล่นได้นะ มันจะมีหลายเซิร์ฟให้เราเลือกนะครับนะ แม่เพลงสุดยอดจริงโอ้ ใครอยากได้ตังค์ฟรีนะครับ นะ แต่ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อนเพลงมันเปรตนะเดี๋ยว ใครอยากได้ตังค์ฟรีนะครับก็มาที่ทางขวาได้นะครับมี free money ครับ นะเพียงแค่เราไปกดติดตามนะฮะ ช่องทางต่างๆของเกมซูกนะครับ เราก็จะได้ตังค์แล้วนะฮะ เห็นไหมครับนะแล้วก็ มี quest ให้ทำด้วยนะครับ นี่มี quest ทำด้วยสามารถได้ตังค์นะฮะสูงสุดก็ได้ทองประมาณ120นะจำได้นะกดเลย120ป่ะ สูงสุดได้ประมาณกี่ทองนะ ได้26ไอ้ไม่เหมือนเกมบัสอ๋อ103นะ103 159อู้200เลยครับทุกคน ได้เยอะมากนะฮะ ก็นานแล้วครับนะที่ผมไม่เล่นเกมนี้เนาะก็วิธีการคร่าวๆคงจะมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมถ้ามีเคล็ดลับอะไรดีๆผมก็จะมาทำคลิปต่อนะครับผมนะสวัสดีครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยเขินเป้พี่เขินด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับพี่เขินก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับร้อยแรงกันไปน้องเอ้ย